สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม เช้านี้ก็เป็นเช้าวันอังคารที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เช้านี้ก็มาตัดกิ่ง ของต้นทุเรียนที่เป็นต้นใหญ่ต้นนี้ออกหนึ่งกิ่งนะครับ ซึ่งเป็นกิ่งที่ ได้ยื่นเข้ามา หาต้นเล็กต้นนี้นะครับ ซึ่งเป็นทุเรียนที่ผมได้แก้ไข เป็นทุเรียนที่ไม่โตไม่ตายนะครับ ก็มีการตัด กิ่งตัดลำต้นออกไปหลายรอบนะครับ รอบล่าสุดก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นใบที่สวยใช้ได้อยู่นะครับ ผมเองก็ ว่าจะตัดหลายวันแล้วนะครับ แต่ก็ ไม่ได้มาตัดสักที วันนี้ก็มาตัดนะครับ เพราะว่ากิ่งมันยื่นเข้ามาเยอะนะครับมันแทงเข้ามาในต้นนี้นะครับ ที่ได้ตัดออกไปตรงโน้นนะครับ ตอนนี้ก็เวลาเกือบเกือบเก้าโมงแล้วนะครับ ตอนที่ผมทำคลิป อีกอย่างหนึ่งนะครับ กิ่งที่ผมได้ตัดออกไป ก็ถือว่าเป็นกิ่งที่ไม่สมควรที่จะเก็บเอาไว้นะครับ เพราะว่ามันเป็นกิ่งที่อยู่ใกล้กัน กับกิ่งอีกกิ่งหนึ่งที่ไปฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน อันนี้ก็เป็นต้นเล็กเนาะต้นที่ แก้ไข นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของใบ นี่ครับมาดูกิ่ง ก็ถือว่าเป็นกิ่งที่ใหญ่อยู่นะครับ นิ้วกว่านะครับนิ้วกว่าแล้ว นี่ครับ มันจะอยู่ใกล้กันกับกิ่งนี้นะครับ แบบนี้ไม่ไม่ไม่ควรเจ็บนะครับไม่ควรเจ็บไว้ ก็ ให้ให้กิ่งเขาเนี่ยอยู่เดียวๆนะครับ อยู่เดียวๆแบบนี้นะครับ ที่ไปแบบนี้เนาะที่ไปแบบนี้ กิ่งนี้ก็อยู่ต่ำอยู่นะครับ ต่อไปก็คงจะได้ตัดออก มันจะ ขึ้นมาประมาณ ประมาณสี่สิบเซนนะครับกิ่งนี้ เนี่ยผมตัดออกไปแล้วนะครับ หลังจากตัดนะครับเราก็มีปูนแดงนะครับ ยาสามัญประจำสวนเนาะ ก็ป้ายเอาไว้นะครับ ก็ให้เหนียวเหนียวนิดนึงนะครับ ให้มันเหนียวนิดนึงแล้วก็ทา เพื่อเป็นการไล่ความชื้นนะครับ ในการที่จะไปช่วยในเรื่องของ ไม่ให้ก่อให้เกิดปัญหาในเรื่องของเชื้อรานะครับ ไล่ความชื้น ปูนมันปูนนะครับมันก็มีค่าความเป็นด่างนะครับ ต้นนี้ผมก็ ลุ้นดอกเหมือนกันนะครับ ลุ้นดอกเหมือนกัน เพราะว่าเป็นการ ใส่ปุ๋ยเนาะ ใส่ปุ๋ยซึ่งเป็นปุ๋ย ตัวท้ายสูงนะครับ ก็ทำ ทำพร้อมๆกับทุเรียนต้นอื่นที่เป็นต้นใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู ไม่รู้ว่าจะเป็นตายอดหรือตาดอกนะครับ ต้นนี้ ที่มันออกมานะครับ นี่ครับ มันอาจจะไม่โฟกัสเนาะนี่ครับ ไม่รู้ตายอดหรือตาดอกนะครับ ก็ต้อง รอดูนะครับ ไม่เป็นยอดก็ไม่เป็นก็เป็นดอกนะครับ เนี่ยข้างบนก็มีนะครับข้างบนก็มีเนี่ยมันก็ออกมานะครับเล็กๆนะครับมันมองไม่ มองไม่ถนัดนะครับไม่โฟกัส แต่ตรงนั้นเป็นกระจุกนะครับเป็นกระจุก เดี๋ยวเอามือออกนี่ครับมันจะเป็นกระจุกเนาะ นี่ครับมันจะเป็น เป็นตุ่มเล็กๆนะครับมันจะออกใกล้ๆกันมันจะมีตุ่มหนึ่งที่ถัดออกมานะครับตรงนั้นมันจะเป็นกระจุกใหญ่อยู่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับอยู่ตรงนั้นนะครับ ตรงนั้น ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ อาจจะเป็นอย่างไรเนาะ อ่ะนี่ครับ มันจะยื่นมา อ่ากิ่งที่ผมตัดออกไปนะครับอ่ามันยื่นยื่นมานี่ ยื่นเข้ามา อ่ามันจะเข้ามาลึกนะครับมันจะดันดันต้นนี้อ่าผมก็เลย ตัดออกนะครับ พร้อมกับที่มันเป็นกิ่งที่อยู่ใกล้กันเนาะ นี่ครับ ตัดออกไปแล้ว ก็ถือว่า สวยอยู่นะครับต้นนี้ ส่วนกิ่งที่มันขึ้นขึ้นแข่งกันนะครับ ผมก็ยังไม่ตัดเนาะเพราะว่า เพราะว่าผมจะปล่อยปล่อยขึ้นก่อนนะครับ ปล่อยให้ให้เขาขึ้นตามอิสระไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับค่อยมาดูอีกที ว่ากิ่งไหน ที่จะเก็บเอาไว้นะครับ มันมีอยู่ ประมาณสี่กิ่งเนาะสี่กิ่งนี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ เนี่ยกิ่งนี้ก็พุ่งนะครับพุ่งเลย กิ่งนี้มา มา ก็คือมาทีหลังมาทีหลังกิ่งนี้นะครับ ทีแรกก็มีกิ่งเดียวที่ผมเก็บเอาไว้เนาะ ที่ผมใช้ไม้ประคองนะครับไม้ประคองเอาไว้ กิ่งนี้ก็ดันพุ่งขึ้นมานะครับ ครับกิ่งที่ผมตัด เพิ่งตัดออกไปนะครับ กิ่ง ก็ถือว่าเป็นกิ่งที่ใหญ่อยู่นะครับ กิ่งขนาดนิ้วกว่าเนาะ นะครับ ตัดออกก็ นี่ครับ หลังตัดออก ยาดีนะครับ ยาดี คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม วันนี้มาตัดกิ่ง ต้นนี้ออกนะครับ ซึ่งเป็นกิ่งที่มันแหย่เข้ามาเนาะที่มัน แหย่เข้ามาหาต้นนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ขอบคุณครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ